ขอแนะนำตัวเนี่ยนะครับพี่เล็กนะครับผมพงษ์นรินทร์เจตสูงเนินนะครับผอ.วิยุทธ์นะครับ
ครับ
วันนี้จะมาเล่าเล่าเรื่องราวดีๆนะฮะเกี่ยวกับบริษัทนะครับหลังจากที่เราเคยใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับ เราไปรู้ว่าบริษัทวีไซน์ ตั้งมาแปดปีแล้วนะครับอยู่ที่ยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับ ขยายกิจการไปสามสิบห้าประเทศทั่วโลก แล้วก็ผู้บริหารสามท่านเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะฮะเคยมีประสบการณ์จากเครือข่ายอื่นจากบริษัทอื่นมาโชกโชนไม่น้อยกว่าสามสิบปีนะฮะ โดยคุณเคนเลวิทเป็นพี่แล้วก็คุณอาจเป็นน้องอาจเป็นพี่เขยนะครับสามคนนะครับเป็นพี่เขยนะฮะมีประสบการณ์ประเทศไทยเนี่ยมีคุณโอคุณสุภพงศ์นะครับ เป็นเจรอน จี เอ็ม ใหญ่นะครับคนนี้ก็นิสัยดีมีประสบการณ์ ลาออกจากบริษัทอื่นมาแล้วก็มาทำที่ประเทศไทยนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่รัชดานะครับ ใกล้ๆกับเจ้าพระยาปาร์คนะครับนั้นอันนี้เป็นสำนักงานของเรานะฮะ วีรพัฒน์ ที่ปราจีนบุรีที่เราอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นบ้านของเรานะฮะที่บกสเก่านะครับผ่านไปผ่านมาไปแวะได้นะครับทานกาแฟนะฮะปรึกษาหารือกันได้นะฮะ ทำไมเราจึงตั้งวีรพัฒน์ขึ้นมาเพราะว่าเอาไว้บริการสมาชิกนะฮะเป็นที่ประชุมสัมมนาเป็นที่แลกเปลี่ยนเป็นที่ วางผังวางแผนในการทำงานนะฮะในการสร้างองค์กรนะเราใช้ที่นี่ One Stop Service มีห้องประชุมมี
ที่ บขสเก่า
บขสเก่าครับผมติดร้านเสริมสวยนะครับ
อยู่ใกล้ๆกับเอ่อที่เขาเป็นตลาดตลาดนัดน่ะ
นะฮะ ครับ มาปรับปรุงผม
อาคารนั้น
ผมมาทำเองเลย ใช้เป็นที่เป็นบ้านหลังที่สองก็ว่าได้ทุกวันนี้มาแทบทุกวัน การทำธุรกิจ เกี่ยวกับสินค้าบ้านเรามันต้องมีสคบนะครับ นะจดแจ้งสคบนะครับเราจดแจ้งสคบถูกต้องคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ เราจดวันยี่สิบสองสิงหาปีหกหนึ่งปีนี้หกสองสิงหานี่ครบสองปีนะครับเพราะเพิ่งเข้ามายังไม่นานเพราะคนยังไม่รู้เป็นน้ำมันสกัดนะครับจากพืชสิบห้าชนิด จากทุกมุมโลกนะสิบห้าประเทศนะครับ เอาเป็นน้ำมันสกัดอยู่ใน softgel เดียวกันเหมือนที่ที่เราไปเนี่ยหนึ่งพันมิลลิกรัมครับหนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดนะครับ นะตัวนี้
ใช่นี่อะไร
ครับตัวเดียวกันครับอันนี้แยกมาเป็นสิบเม็ดนะครับ
มันสิบ สิบเมตร
เป็นเคสตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ พืชสิบห้าชนิดไม่ธรรมดารวมทั้งมะรุมบ้านเราก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมล็ดตกเมล็ดแฝกงามงงามหม่อนอะไร อยู่ตรงนี้หมดครับนะอยู่ที่นี่หมด นะของดีๆอยู่ที่นี่หมด นะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของเราได้ดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นโรคความดันเบาหวานไขมันนะโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคหัวใจแล้วก็
เดี๋ยวจะไปตรวจที่สี่สิงหาเนี่ยว่าเป็นยังไง
ที่สำคัญที่ ความจำไม่ดีความจำเสื่อมนะคนที่เป็นอัลไซเมอร์อย่างพวกเราเริ่มอายุใช่ไหมลืมหน้าลืมหลัง นอนไม่หลับนะฮะหลับเป็นเย็นชานอนไม่หลับใช่ไหม
ที่ว่าหลับไม่ลึก
หลับไม่ลึกนี่แหละตัวนี้เนี่ยคุณพิสูจน์ได้เลยเอาไปใช้กันประทับใจเพราะว่าเพิ่งใช้ เป็นเครื่องกรองอากาศเครื่องฆ่าเชื้อใช่ไหมฆ่าฝุ่นฆ่าอะไรในบ้านเราในห้องนอนเรามีฝุ่นอะไรฝุ่นฝุ่น นะตัวนี้มีไส้กรองของ สาม เอ็ม นะของอเมริกานะกรองเจ็ดชั้นนะครับใช้ประจุลบในการฆ่าเชื้อด้วย ที่สำคัญคือประหยัดพลังงานเปิดเปิดยี่สิบชั่วโมงก็ไม่เกินสองบาทนะครับ นะฮะมอเตอร์ญี่ปุ่นมันเบาไม่มีเสียงเลยเบา มีค่าบอกค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตลอดเวลานะมีค่าบอกเลยบอกเลยว่าฝุ่นเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อจะมี
ครับและแพ็กเกจการลงทุนของ ของวีไซน์นั้นจะมีอยู่สี่แพ็กเกจนะครับสำคัญเริ่มแรกสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือคนหนึ่งมีรายได้ ไม่เพียงพอนะอยากใช้สินค้าก็สามพันหกร้อยเจ็ดบาทรายต่อไป S ก็เก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับเราอาจจะได้เครื่องกรองอากาศหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหรือว่าเป็นสินค้าอย่างก็ได้นะครับมันก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นมาสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไซส์ใหญ่สุดตอนนี้เอาเครื่องเดี๋ยวว่าเย็นไปใช่ไหมสามหมื่นแปดพอดีใช่ไหมได้พัน พี วี สี่ร้อย พี วี แล้วได้ข้อที่สองมาจากค่าแนะนำนะครับทุกแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็น Basic เอส เอ็ม แอล เมื่อกี้นะฮะได้ค่าแนะนำเท่ากับหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาคะแนน พี วี ที่บวกเมื่อกี้นะครับเอามาคำนวณคำนวณออกมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่นี่ไม่พอ นะตั้งแต่ไซส์ S ขึ้นไปบริษัทบอกว่าถ้าคุณทำได้ภายในสองอาทิตย์คุณแนะนำคนมาได้สองคนสองอาทิตย์นะครับ จ่าย double ให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสำนักปราจีนบุรีนะครับ เราเนี่ย set project ยังไงนะครับที่ บริโภคสินค้าอยู่ประจำประทับใจสินค้าอยู่คนที่หัวใจอยู่เอามารวมกันดีกว่าใช่ไหมครับว่าจะลงไซส์ไหนไซส์ไหนจะสามพันหกเก้าพันกว่าบาทสามหมื่นแปดแล้วแต่เราจะเอาสินค้าตัวไหน และทำงานเป็นทีม เพียงแต่ทุกคนต้อง เงื่อนไขสามข้อสามข้อต้องรับได้กินของเราหนึ่งลงแพ็กเกจแล้วนะฮะ สินค้ากินใช้แล้วสอง คุณต้องรักษายอดทุกเดือนเดือนละครั้ง สองพันสี่ถึงสองพันหก กินดีแล้วใช้ดีแล้วก็บอกต่อสองคนอย่างน้อยสองคนจะช้าจะเร็วก็สองคน มากกว่าสองก็ไม่อะไรเป็นผลดีองค์กรคุณออกไม่ได้เราข้างบนเอาคนมาต่อก่อนใช่ไหม ที่ได้มาปุ๊บที่ก็มาต่อข้างล่างตัวเองอะไรครับนะคือทำงานเป็นทีมช่วยเหลือกันให้ทุกคนรอดให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีแล้วมีรายได้มั่งนะครับ